ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอน สิบโมงนะคะ วันนี้ตื่นสายกว่าทุกวันเป็นพิเศษฝัน ฝัน ไม่รู้ฝันอะไรทุกคนค่ะ เป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวฝันจนแบบน้องอดินรู้สึกตัวขึ้นมาแม่แม่ตื่นได้แล้วอะไรเงี้ยมันสายแล้วเนาะทุกคนก็ตื่นมาตอนเช้าก็จัดกับคงกับข้าวให้ลูกเมื่อเช้านี่เบลยังไม่ได้หุงข้าวก็เลยเอาโจ๊กนะคะ ทุกคนค่ะเบลซื้อโจ๊กติดตู้ไว้เนาะก็จะเป็นพวกโจ๊กไข่เอ่อป๊อปอะไรข้าวโพดชีสอะไรมันจะมีรสใหม่ๆนอกจากรสหมูรสไก่รสกุ้งอะไรเงี้ยมันจะมีเยอะแยะให้เราเลือกมากมายนะทุกวันอย่างนี้เนาะก็จะซื้อมาติดตู้ไว้เสมอนะคะ ในยามที่เรารีบๆหรือในกรณีที่ฉุกเฉินอย่างเงี้ยก็กินโจ๊กรอไปก่อนนะลูกนะรอข้าวสุกวันนี้ก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็คนโจ๊กให้ลูกนิดนึงรองท้องไปก่อนแล้วก็จะมีขนมปังด้วยห้องทองไปก่อนนะคะแล้วก็เบลก็หุงข้าวไว้ทุกคนค่ะหุงข้าวไว้เรียบร้อยข้าวสุกเบลก็ผัดกะเพราให้ลูกเมื่อเช้านี้ทุกคนค่ะลูกกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบเบลก็มาซ่อมประตูซะก่อนก่อนที่จะไปทำแคบหมูเนาะเพราะเมื่อคืนเบลก็ผัดหมูไว้หม้อใหญ่เลยน่าจะได้หลายถุงอยู่เนาะแต่จะมีพี่อีกคนนึงที่แกสั่งยี่สิบห่อน่าจะส่งได้ไม่สักกี่กล่องแล้วทุกคนเพราะว่าตามคิวนะคะมื้อนี้ก็สิขอซ่อมประตูในจักหน่อยสังกะสีอันเนี้ยเบลซื้อมาตั้งนานแล้วแหละทุกคนค่ะซื้อมาแบบจะมาทำรางน้ำด้วยแต่ความเป็นจริงมันบางเกินมันทำรางน้ำไม่ได้มันอ่อนมันหัก มันทำไม่ได้เบลก็เลยวางไว้ก่อนทีเนี้ย ประตูตรงเนี้ยมันก็พังใช่ไหมล่ะที่ว่าไม้มันหลุดร่วงออกเปิดไปเปิดมามันก็ผุก็พังไปตามสภาพเนาะแล้วทีเนี้ยเบลก็เลยว่าเอาซ่อมเอาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเราเปิดไว้บ่อยๆทั้งหมาทั้งแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครมันเข้ามาบุกบ้านเราเนาะก็จัดแจงซ่อมจะได้ค่ะวันนี้ได้เลิกได้ย่ามกับตอกตะปูไปใช้ตะปูอืม เขาไม่เรียกว่าตะปูเข็มอะทุกคนมันก็ใหญ่กว่านิดนึงนะเอามาตอกแบบนี้ตอกง่ายดีแล้วก็ตอกตอกไปเลยนะคะทำแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวก็จินตนาการเอาดิว่ามันจะออกมาประมาณนี้แหละเพราะว่ามันมีเค้าโครงประตูอยู่แล้วใช่ไหมเราก็แค่ตอกตะปูใส่ให้มันเรียบร้อยเฉยๆนะคะเท่ากับปิดไว้ซื่อๆเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นประตูห้องครัวนะทุกคนปิดไว้เฉยๆนะ ภารกิจของเบลวันนี้ก็จะมีไปส่งของนะคะ แล้วก็ไปซื้อหมูมาทำเพิ่มนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เงียบเหงาเพราะว่าไม่มีแขกมาบ้านเนาะ ลุงเบลก็กลับไปทำงานแล้วนะทุกคนค่ะ เบลก็อยู่กับลูก อยู่กันสามคน กินข้าวเรียบร้อย เด็กๆก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะคะ ก็แต่งตัวเล่นรอแม่อยู่ที่ในห้อง เบลก็นี่แหละทุกคนวนอยู่ในบ้านนะคะ มีอะไรซ่อมก็ซ่อม ทำอะไรก็ทำ ให้มีกวาดบ้าน บางทีก็กวาดบ้านถูบ้าน บางทีก็ซักผ้านะคะ ก็ตามเลย วันไหนแดดออกก็อ้าอยากซักผ้า วันไหนแบบฝนตกอ้าถูบ้าน กวาดบ้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มีอะไรก็ทำไปอยู่ในบ้านมีแนวเฮ็ดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยทุกคน อันไหนซ่อมเบลก็อันไหนพังเบลก็ซ่อมนะคะ อันไหนพอซ่อมได้ก็ซ่อม อันไหนที่เหนือบ่ากว่าแรงเราก็เรียกช่างนะคะ แต่ว่าอันไหนพอเฮ็ดได้อยู่เราก็ทำไปก่อนนะทุกคนก็อยู่ไปก่อนนี่แหละ ใช้ชีวิตแบบว่าง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตมากมายเนาะทุกคนเนาะ ถามว่าบ่ซีเรียสก็ซีเรียสอยู่เด้ <laughs> บางทีบางทีมันก็บางอย่างเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ดั่งใจเราเลยวะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้คนเราจะให้ดั่งใจไปซะทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เรามียอมรับในสิ่งที่เราเป็น มันจังสิ perfect กับการใช้ชีวิตนะ ถ้าเราฝืนหรืออ่าบังคับตัวเองมากเกินไปมันสิรู้สึกท้อ มันสิรู้สึกแบบว่าบ่มีความสุข แต่ว่าทุกมื้อนี้เบลก็ธรรมดาแล้วทุกคนค่ะ มีอะไรก็ทำ ใช้ชีวิตง่ายๆ เรียบง่าย ซ่อมอันไหนได้ก็ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน ไม่งั้นก็เรียกให้คนอื่นมาดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ทำง่าย ทำไม่ยาก สังกะสีเบลก็ซื้อมาตั้งนานแล้ว มันจะเป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แผ่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคนเบลก็จำไม่ได้ แต่เคยถามพี่เตยว่ามันชื่อแผ่นอะไร เบลก็เลยไปบอกที่ร้านเขาแล้วก็ซื้อมานิดนึงเนาะ ไม่ได้ซื้อมาเยอะ ซื้อมาลองดูก่อน แต่ถ้ามันได้ใช้เยอะค่อยจะไปซื้อนะทุกคน ก็ถือว่าในสิ่งที่เราซื้อมาหลายๆอย่าง มันก็ได้ใช้ทุกอย่างเลยนะทุกคน ได้ใส่สู้แนว ได้ใส่สู้อย่าง ได้จับนู่นจับนี่ทำอยู่ตลอดเวลาเนาะ เนี่ยประตูถ้าเราซ่อมเองได้ก็จะเฮ็ดได้ทุกคนค่ะ จักหน่อยเบลก็สิตัดไม้มาเฮ็ดประตูอันใหญ่ตรงที่ว่าจอดรถ ไอ้ไอ้ลานจอดรถที่ว่าเบลจะจอดซาเล้งอ่ะ ทุกคนตรงเห็นตรงจักรยานไหม เบลว่าเบลจะต่อเสาเพิ่ม แล้วก็ให้เขามามาตีสังกะสีใส่ให้มันเป็นห้องเก็บรถซาเล้งเลย ส่วนตรงที่ว่าเบลตากผ้าเนี่ยตรงเนี้ยเบลอยากเอาอิฐมาก่อกำแพงขึ้น แล้วก็ปิดเลยอะไรแบบนี้ไม่อยากให้มีประตูความคิดของเบลนะ เพราะว่าอ่ามันมีมันมันรู้สึกแบบนั้นน่ะเบลว่ารถมันน่าจะจอดอยู่ข้างนอกมากกว่า แต่ตรงเนี้ยมันมันน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างนะสำหรับเบลนะเนี่ยเนี่ยมุมมุมมุมที่ว่าเบลตากผ้าที่เบลจอดรถอยู่เป็นประจำที่ทุกคนบอกว่าให้ทำประตูเถอะทำประตูเถอะอะไรเงี้ย แต่เบลอยากก่อกำแพงขึ้นเลย อยากก่อกำแพงปิดขึ้นเลยทุกคน เพราะมันเป็นเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะ เป็นห้องหนึ่งได้เลยนะ แบบพี่อดินานาอย่างเงี้ยอะอยู่ในห้องห้องนี้เบลเบลคิดนะ อันนี้คิดคิดไว้เฉยๆนะทุกคน คิดซื่อๆยังไม่ได้แบบ เป็นรูปเป็นร่างอะไรจริงๆหรอก ถามว่าอยากเป็นไหมก็อยากแต่อย่างอื่นมันสำคัญกว่าอ่ะอย่างอื่นมันสำคัญกว่า ส่วนอันเนี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนพอเพราะเบลก็ปิดล็อกอะไรอย่างเงี้ยห้องห้องปิดปิดอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราอยู่มาก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ ถามว่าฟังทุกคนไหมเวลาที่ทุกคนบอกว่าปิดห้องอะไรเงี้ย คือฟังทุกคนค่ะ แต่เบลอยากก่อกำแพงขึ้นเลย <laughs> เบลอยากเฮ็ดประตู แต่รถน่ะเบลอยากเอามาจอดข้างนอกทุกคนเบลอยากเอามาจอดข้างนอกเบลรู้สึกว่าตรงที่เบลจอดจักรยานไว้ตรงนั้นน่ะทำให้มันมีหลังคาปิดแล้วก็ตีสังกะสีเข้า อันนั้นน่าจะไม่เปลืองงบประมาณสักเท่าไหร่ อันนี้คิดไว้ซื่อๆนะ ทุกคนคิดไว้เฉยๆ เพราะว่าเบลมีแผนว่าถ้าหมดงวดบ้านอ่ะเบลจะให้เขาเอาดินมาลงข้างหลังให้มันเต็มเนาะ ถ้าเต็มนั้นอ่ะก็ประมาณ อ่าสามสิบรถสามสิบรถรถหนึ่งเมื่อสามสามร้อยห้าสิบนะทุกคนรถหนึ่งอ่ะสามร้อยห้าสิบ รถหนึ่งสามร้อยห้าสิบ แล้วถ้าสมมุติว่าอ่าใช้สักสามสิบรถมันก็เป็นหมื่นเป็นเด้มันก็เป็นหมื่นนะแต่ในอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะราคาเท่าไหร่เราไม่ทราบนะคะแต่เบลอยากเฮ็ดในความรู้สึกเบลอยากอยากทำอันนี้ก่อนแต่มันก็จะมีหลายๆอย่างให้เราทำอยู่เสมอนะไม่ว่าจะเอ่อนู่นนี่นั่นหลายอย่างเบลก็อยากเฮ็ดหลายแนวแต่ความรู้สึกเบลว่าถ้าถ้าสมมติว่ามันบ้านมันเป็นของเราแล้วอ่ะอ่ะเราถมที่เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีพื้นที่ไว้เพาะปลูกแล้วก็น้ำไม่นองน้ำไม่ค้างอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่าเนาะเบลคิดว่านะทุกคนแล้วก็ก่อกำแพงขึ้นอย่างที่เบลบอกตรงที่จอดรถก็มันจะมีที่จอดรถสองที่ใช่ไหมตรงที่จอดรถยนต์แล้วก็จะมีตรงที่จอดรถอ่ามอเตอร์ไซค์หรือรถซาเล้งเบลว่าเบลจะทำเพิ่มแบบนั้นน่าจะดีกว่าน่าจะสวยกว่าแล้วก็เอ่อดูเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านะแต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตอ่ะอันนี้เบลเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะบอกบอกสุฟังซื่อๆนะคะบ่ได้มีหยังก็บอกสุฟังซื่อๆมันก็เป็นความคิดคิดนึงในในหัวเบลที่เบลคิดไว้เฉยๆนะแต่มันก็จะมีหลายอย่างทุกคนก็รู้ว่าเบลเจอประสบพบเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะสิเฮ็ดยิบจับหยังแน่กะอ่าแบ่งแบ่งอ่ามันมันมันมีแบบนี้แต่ว่าเบลก็ยังไม่ได้ทำดอกเบลเบลพูดเฉยๆว่าเอ่ออยากคิดว่าอยากทำอย่างนี้อย่างนั้นแต่เบลก็อยากให้เรื่องแบ่งแบ่งนี่มันจบก่อนนะให้ให้แบ่งแบ่งนี่มันจบก่อนเพราะว่ามาแบ่งแบ่งน้ำเฮาบ่ได้เด้มันบ่ได้เพราะว่าเฮาหามาผู้เดียวเราหามาคนเดียวนะเราก็สู้บากบั่นของเรามาจะมาแบ่งแบ่งมันก็ไม่ถูกนะคะมันก็บ่ถูกต้องคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะเราก็พร้อมที่จะต่อสู้นะแต่สมมติว่าแบ่งแบ่งบ่ได้เด้อืมเนาะเราก็หาแบบ หัวหัวชนฝาเหมือนกันนะเราก็สู้จนแบบกว่าเราจะได้มันมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะอาจจะมาแบ่งๆกันมันก็บ่ถูกนะเบลก็อยากจะให้มันจบๆไปก่อนนะปีหน้าคาดว่ามันก็น่าจะดีขึ้นนะนะทุกคนคิดว่านะอาจจะไม่แน่มันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ในชีวิตเบลมันอัศจรรย์ใจแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละมือแต่ละเดย์อัศจรรย์ใจแห้งแต่ละอย่างที่เบลเจอมามีแต่เรื่องน่าอัศจรรย์ใจทั้งนั้นทุกคนมีแต่เรื่องน่าอัศจรรย์ใจไม่เคยว่า โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดเป็นคนที่ชอบดอกกุหลาบนะบ่เคยได้โรยกลีบกุหลาบจักเดียวกว่าจะได้โรยกลีบกุหลาบเบลเหยียบหนามกุหลาบไต่ขึ้นไป กว่าเลือดเบลนี่ซิบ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 ไปตามทางเลยจริงๆไม่เคยได้แบบว่า โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนใครหรอกแต่เราก็ ไปเพราะว่าลมหายใจที่เรามีอยู่นะตอนนี้ถ้าเราไม่สู้ใครจะสู้ให้เราถ้าเราไม่ทำเพื่อตัวเองใครจะทำให้เราถ้าเราไม่ยืนหยัดแข็งแกร่งเราจะปกป้องลูกเราได้ยังไงเราจะพาลูกเราเติบโตไปได้ยังไงใช่ไหมมันก็ต้องทำทุกคนค่ะเพราะ ในช่วงอดีตเนี้ยเราก็พยายามที่จะแบบว่าเป็นนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะประคับประคองก็ว่ากันไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเราเรามองแล้วว่าลูกเราก็ต้องไปต่อไปมีอนาคตข้างหน้าถ้าจะหยุดอยู่แค่นั้นมันก็ไม่ใช่นะ เอาเขาเกิดมากคักๆแล้วทำไมมันเราถึงไม่มอบสิ่งดีๆให้เขาล่ะเราก็ต้องทำทุกคนค่ะถึงใครจะไม่เป็นความแข็งแรงให้ลูกเบลเป็นเองก็ได้เบลทำได้ทั้งหมดนั่นแหละถามว่ามีคำว่าเหนื่อยในหัวสมองไหมไม่มีมีแต่ความว่าอยากทำอยากได้อยากไปข้างหน้าทุกคนแทบจะไม่อยากนอนในแต่ละวันอยากเฮ็ดอยากแยกร่างออกไปเฮ็ดอันนี้นั่นอยากทำมันทุกอย่างแต่ว่าคนเรามันก็ limit มันมี limit ในพละกำลังเนาะร่างกายมันก็มี limit ว่ามันต้องพักถ้ามันไม่พักมันก็ตุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พักอยู่เมื่อเช้ามันก็ตื่นสายจะตื่นสายกันทุกคนค่ะก็ไม่ได้ฝืนตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าตาก็บวมแม่ภูมิแพ้ขึ้นตาอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องพักแล้วนิดนึงหน่อยนะเพราะว่าถ้าเธอจะตะบี้ตะบันไปฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าร่างกายมันพูดได้มันคงจะบอกเราเนาะมันก็เลยบอกเราแสดงออกมาทางอ่าภาษาทางกายก็ว่ากันไปตาบวมบ้างเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าปวดหลังบ้างปวดข้อไม้ข้อมือปวดข้อมือไปก็กินยาปวดหลังไปก็กินยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล่าสุดตาบวมเบลก็เอายาหยอดตาของน้องอดินนั่นแหละหยอดมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่ถามว่ามันเคืองไหมเวลาที่อ่าถ้าเราผัดหมูไปเรื่อยๆใช่ไหมสักประมาณตีหนึ่งเนี่ยเริ่มเคืองตาแล้วนะทุกคนเริ่มแบบว่าอืมเคืองตาแล้วเป็นแบบอืมต้องพักแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะบ่งบอกให้เรานะว่าเอ๊ะเราต้องพักแล้วแหละอ่าแต่มันพักบ่ได้เด้ มันเห็นมันแล้วได้อีกจักน้อยมันก็สุกแล้วจังสินะก็ทำต่อ <laughs> ทำไปทำมาก็เสร็จจริงๆทุกคนเสร็จก็ตีสองเบลก็ไปนอนอาบน้ำแล้วก็นอนตื่นขึ้นมากอะเก้าโมงอะไรแปดเก้าโมงก็ตื่นแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยตื่นมากอะอ่าวนๆเวียนๆอยู่ในครัวนี่แหละก็จัดแจงประตูประตูเบลก็ทำเสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยก็รอยต่อที่ว่ามันเป็นแบบแผ่นมันไม่เต็มเนาะมันพอเต็มมันเหลืออยู่นิดนึงเบลก็เลยเอาสกอตเทปที่ว่าเราเอาไปติดกล่องเอามาติดตามรอยปะแล้วกันเดี๋ยวมันจะบาดมงบาดมือเนาะเพราะมันเป็นสังกะสีแล้วก็เอาเชือกมัดตรงนี้เอาเฉยๆนะคะคล้องไว้ไม่ให้หมาให้แมวมันเข้าไปทุกคนเท่ากับปิดไปเบลทำประตูเสร็จเรียบร้อยเบลก็ จัดแจงร่างกายตัวเองแล้วก็มาทอดแคบหมูไว้นะทุกคนแพ็คของใส่กล่องเรียบร้อยปุ๊บก็พาลูกขึ้นรถขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองทุกคนค่ะต้องรีบแล้วเพราะว่าไปรษณีย์ปิดสี่โมงแลงกว่าจะไปถึงบ้านเบลหลุมหลายแห้งถนนหนทางทางเขาหลุมหลายหลายทุกคนแล้วรถเบล โดนหลุมเยอะๆกระแทกเยอะๆทุกคนค่ะ เพิ่งไปทำมาโซ่มันก็ตกแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็พังได้เหมือนกันรถอ่ะถ้าเราใช้งานนางหนักนางก็พังได้เหมือนกันจะตะบี้ตะบันขี่มันก็ไม่ได้เบลก็ต้องค่อยๆไปหลบหลุมไปเออเอา ไปแต่ละอย่างแต่ละมือแก้ไขไปเป็นวันๆเนาะส่งของเสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆนอนมานำรถทุกคนเบลก็วาร์ปไปซื้อหมูแล้วก็วาร์ปมาเซเว่นครีมกันแดดเบลหมดแล้วก็โทนเนอร์เช็ดหน้ากับเบิร์ดพร้อมเบลก็เลยมาซื้อโทนเนอร์เช็ดหน้าแล้วก็จะมีครีมกันแดดที่เบลยังใช้อยู่นะคะในเซเว่นนะทุกคนเบลก็ซื้อซุ้มเป็นซองนี่ละสี่สิบเก้าบาททาหน้าตัวเองนะคะเป็นครีมกันแดดอย่างหน่อยก็ได้ทาครีมกันแดดบ้างก็ยังดีนะดีก็ไม่ได้ทาเด้เพราะว่าไม่เคยมานานแล้วไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ยเบลชอบใช้ของ L'Oreal นี่แหละใช้ดีทุกคนแล้วก็โทนเนอร์เช็ดหน้านะเบลก็ใช้เป็นของพรพรพรนะนั่นแหละมันก็เช็ดดีนะทุกคนมันไม่เป็นสิวด้วยแต่บางอันน่ะการนี้เบลไปเช็ดอ่ะสิวขึ้นเต็มหน้าเลยเบลก็เลยบ่ใส่ก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นพรแต่ก็สองใจอยากใช้นีเวียเนาะแต่ก็บ่เคยใส่เทียนีเวียก็เอ้าทีนี้อ่านดูอ่านไปอ่านมาก็รู้สึกว่าพรมันให้แบบว่ากระชับรูขุมขนเขาบอกอย่างนี้นะก็เลยว่าเอ้ากลับมาใส่พรคือเก่าละดีแล้วนะคะไม่เลือกเยอะพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเดี๋ยวหมูมันจะเน่า <laughs> แดดมันแห้งได้มือนี้เดี๋ยวเหมือนเหมือนฝนจะตกแต่ว่ามันก็ไม่ตกเบลก็เลยว่าเดี๋ยวรีบซื้อรีบกลับแล้วก็พาลูกเลือกของกินก่อนเด็กๆมาเซเว่นก็จะมีของกินบ้างเกี๊ยวบ้างขนมปังชีสเชิดอะไรของเขาไปนะนมนมเนี้ยขาดไม่ได้จริงๆพี่อดินกับน้องอนากับพี่ดาวมุมเดิมมุมเก่ามุมประจำของเขานะคะพี่อดินได้แล้วสองอันทุกคนคะได้แล้วได้แล้วได้แฮมกับเกี๊ยวได้นมพร้อมโอ้ยกินดีขนาดว่ากินกล้วยก็หมดเป็นหวีกินข้าวก็หมดเป็นจาน เลิศลูกแม่กับลูกแม่อีหลีเลิศแห้ง <laughs> กลับมาถึงบ้านก็จัดแจงเอาหมูเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะหญ้าที่หน้าบ้านอ่ะมันรกตั้งนานแล้วแหละทุกคนค่ะบ้านอื่นเพิ่นก็ตัดเบิดแล้วเอ๊ะบ้านเราทำไมถึงไม่ตัดสักทีเห็นเพิ่นตัดกับบ่ได้ได้ยานเพิ่นได้ลื่นทุกคนค่ะ <laughs> กลัวว่าเขาจะได้เยอะกว่าอืมก็ต้องตัดคือกันเธอตัดฉันก็ตัดพูดแล้ว <laughs> ฉันก็สิตัดคือกันนะเพิ่นก็ตัดไปได้บ้านตรงข้ามก็ตัดบ้านข้างๆเพื่อนเบลบอกคุณพ่อเขาก็ตัดไปแล้วเนาะตรงข้ามบ้านคุณยายน้องสแตมก็ตัดแล้วเหลือบ้านเบลบ่ทันตัดบ่ได้ดิเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอ๊ะ เบลมันไม่มีผัวมันไม่มีใครตัดให้หรอกอืมก็จะว่าไปไม่ได้ถึงจะไม่มีเบลก็ตัดเองได้เบลบอกเลยเบลสู้เต็มที่เรื่องนี้เบลบ่หวั่น <laughs> เบลตัดเองก็ได้นะจ๊ะ เบลก็ตัดหญ้า น้ำมันพวกน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเบนซินอะเบลซื้อมาไว้ตั้งสองลิตรเนาะวันนั้น ก็ยังไม่หมดทุกคนค่ะ ผสมสองที่ใส่เข้าไป ติดเครื่องใส่เข้าไปใบมีด เอ่อ ลุงเบลก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ เป็นใบมีดของเพิ่น อันเก่ามันบาง แล้วก็มันก็ยาวเกินเวลามันกระแทกหิน มันก็เลยดังเป้งปังเป้งปัง แกก็เลยเอาอีกอันนึงมันจะเป็นสั้นๆ แล้วก็ เอ่อ คมนะ แกรับไว้เรียบร้อย เปลี่ยนให้เรียบร้อย เฮ็ดให้อย่างดี ตรงไหนมันพัง ตรงไหนมันเฮ็ดให้เบิดทุกคนค่ะ เพิ่นเป็นช่าง เพิ่นก็เฮ็ดให้ ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เบลก็ตัด เบลตัดมันอีกดี โดนหิน ไม่ค่อยโดนหินเลยทุกคน ที่ตัดมาแบบจำริบจำริบ ทางเอาทางเอาเลย เวลาตัดหญ้านี่สนุกมาก มันแบบว่า เวลาที่แบบเรากำกำเครื่องเร่งอ่ะ มันเร่งเร่งเครื่องใช่ไหม แล้วมันจูดจูด เวลามันตัดไปแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วเวลาที่เห็นหญ้ามันเรียบลงอ่ะ โอ้ย ทุกคนมั่นมือขึ้นอย่างนี้ แต่ว่าปวดแขนมาก <laughs> ถ้าใครไม่แบบว่าถนัดอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีแรงนะ มันจะหนัก มันจะปวดแขนมากๆเลย แต่เบลอ่ะ เบลก็ตัดอยู่เป็นประจำ แต่เบลกับพยายามที่ว่าประคองแรงตัวเองนะ ถ้าเราเหนื่อยมากเราก็ต้องพัก มัน มันสิฝืนเจ้าของบ่ได้เด้ทุกคน มันสิเบิดแฮงก่อนเนาะ นี่แหละตัดไปตัดมาก็เรียบอยู่นะ ถึงว่าถ้าเราตัดบ่อยๆ ทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ หน้าบ้านหลังบ้านเนาะ แถวบ้านเบลก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ถ้าฝนตกมาหญ้าก็จะขึ้นเยอะ เราก็ต้องตัดทำความสะอาดอยู่เสมอ มันสิได้ดูสะอาดสะอ้านตา เวลาที่พักอาศัยสะอาดสะอ้าน คนภายนอกมองเข้ามา เอ๊ะ บ้านหลังนี้งามเนาะ บ้านหลังนี้คือสิมีความสุขเนาะ สุขมันอยู่ที่ใจอยู่แล้วแหละ เราพอใจในสิ่งที่เราทำ เฮาก็มีความสุข หยิบจับทำอะไรเองได้ก็เฮ็ดเองไป มันเฮ็ดทำอันไหนทำเองได้เนี่ยมันเลิศนะทุกคน เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้าเฮาค่อยๆเฮ็ดไป มันก็อยู่ได้ทุกคนค่ะ ตัดหญ้าเบลก็คงจะได้ตัดเฉพาะมุมครึ่งนึงก่อนนะ เพราะว่าอีกฝั่งนึงอ่ะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนทุกคน เดี๋ยวเบลจะไปเฮ็ดหมูแบ่งแบ่งตัดแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตัดเพิ่มเติมนะ ถ้าว่าตื่นสวยนะ <laughs> แต่กะว่าจะไม่ตื่นสายก็ตื่นสายคือเก่า ในความฝันนะ ฝันไปเป็นเรื่องเป็นราวไปตรงนั้นตรงนี้ โอ้ย ฝันคักฝันเนี่ยไปจนแบบพี่อดินปลุกนะไปถึงตื่นทุกคน อืมก็สั่นก็หลงลืมไปน้ำเขาทุกคนค่ะ ตัดหญ้ามุมนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เบลกะเหลือไว้อีกครึ่งนึงพูนฟังพูนเดี๋ยวเบลจะมาตัดใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเอาต้นสโหนออกก่อน เพราะว่ามันเริ่มเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีฝักแล้วอ่ะทุกคน เหมือนมันไม่ออกดอกแล้วอ่ะ มันออกดอกคนก็มาเก็บเต็มเลยนะ ใครผ่านไปผ่านมาใครชอบกินดอกสโหนก็มาพากันมาเก็บเต็มเลย แต่มันจะมีอีกสองต้นที่มันเกิดอยู่ฝั่งเพื่อนบ้านเบลอะ ฝั่งประตูฝั่งนู้นน่ะ นั่นแหละมันจะมีอยู่สองต้น เบลก็เลยตัดสองต้นนี้น่ะทิ้งนะคะ ปรับทัศนียภาพหน้าบ้านให้มันดูสว่างไสว เพราะว่าถ้ามันมีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน มันหกทุกคนค่ะ มันมองเข้ามาแล้วมันทึบมันอึมครึมยังไงไม่รู้ แต่ถ้าตัดออกมันจะดูโปร่งโล่งสบายนะคะ ทัศนียภาพมันก็จะดูสวยงามนะทุกคน ว่าจะยกม้าหินอ่อนเข้าไปข้างในทุกคนไม่มีใครมาช่วยเลย ไม่มีผู้ใดมาช่วยเลยนะคะ ว่าจะชวนหลานมายกแต่ก็เกรงใจเพราะว่าหลานก็ไปโรงเรียนเนาะเดี๋ยวก็จะเล่นบาสกลับมาเหนื่อยก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเจอเพื่อนฝูงนะ ยกใส่กันแน่เด้อนะ เพื่อนเพื่อนคนใดผ่านมาทางนี้ก็จอดแน่เด้อมาซอยกันยกได้จักหน่อยนะ <laughs> ลุงเบลมาก็จะชวนลุงยกแต่ว่าลุงเบลแกใส่เหล็กที่ขาทุกคนก็สิให้เพิ่นยกกะโอ้ยบ่ได้อีกละนะ <laughs> ก็เลยว่าเออเอาไม่ไม่ไม่เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวถ้าคนอื่นมาเดี๋ยวค่อยให้คนที่แข็งแรงแข็งแรงมาช่วยยกนะ วันนี้ก็เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะทำงานในบ้านเรียบร้อยส่งของอะไรเรียบร้อยนะคะเบลก็จะกลับไปทอดหมูเหมือนเดิมช่วงตอนเย็น ถ้าทำตอนกลางวันมันบ่มันบ่ทันเด้ทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าไปส่งอะไรเงี้ยคือเราก็รันออเดอร์ทุกๆวันใช่ไหมเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดทำวันต่อวันนะนะก็เลยว่าทำคนเดียวมันก็ได้แค่วันต่อวันเบลก็เลยส่งของไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ทำตอนกลางคืนตอนเช้ามาก็ทอดให้มันพองๆแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ไปส่งได้เท่าไหนก็คือเอาเท่านั้นเอาตามที่เราไหวก็ทำแบบนี้อยู่ทุกๆวันนะคะเหมือนเช่นเคยทุกๆวันที่เบลทำแล้วก็ดูแลลูกไปด้วยอ่ะกับข้าวกับปลาซักผงซักผ้าอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ทำหมูคืนนี้ก็คงจะได้ทำหมูกันแบบยาวไปนะคะใครที่สนใจสั่งสินค้าก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ